สวรรค์อันเกิดจากการทำทาน งานเขียนโดยดังตฤณ จัดทำโดยพายยอดพรม สังวรยอดพรม และนงนุชยอดพรม สวรรค์มีอยู่หลายชั้นตามความแตกต่างกันแห่งบุญ และเกณฑ์ที่ใช้วัดความแตกต่างแห่งบุญ ก็คือวิธีคิดทำบุญ ดังที่พระพุทธเจ้าทรงแจกแจงไว้ในทานสูตร อันนับเป็นแม่บทในการจำแนกทานออกเป็นชนิดต่างๆ ศึกษาแล้วคุณจะได้เกิดความเข้าใจว่า ต่อให้ยืนใส่บาตรอยู่ในที่เดียวกัน แค่คิดต่างกัน ผลก็ห่างกันลิบลับ เป็นคนละภูมิจิต เป็นคนละชั้นสวรรค์กันแล้ว ประการที่หนึ่ง คนบางคนให้ทานแบบหวังผลตอบแทน มีจิตเล็งอยู่ว่าตนจะได้อะไรจากการให้ทานบ้าง จึงมุ่งสะสมทานให้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความคิดว่า ตายไปเราจะได้รับผลจากการให้ทานนี้ เขาให้ทานเป็นข้าวน้ำผ้าพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พักประทีป แด่สมณะหรือพราหมณ์แล้ว เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราช พอหมดบุญก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ความหมายของพระพุทธเจ้าคือ การทำบุญทำทานระดับต่ำสุด นับเอาที่การให้ด้วยความโลภนั่นเอง ความโลภอันเจืออยู่ในจิต จะทำให้คนเรามีอารมณ์เหมือนนักลงทุนผู้หวังกำไร มากกว่าจะเป็นนักสงเคราะห์ที่หวังประโยชน์สุขแก่ผู้รับ ทำบุญด้วยอาการหวังผลท่าเดียวเช่นนี้ แม้ทำไปจนชั่วชีวิตด้วยข้าวของเงินทองมากมายปานใด จิตก็ยังหยาบ เหมาะควรกับการเสวยบุญหยาบๆอยู่ ประการที่สอง คนบางคนให้ทานโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่มีจิตเล็งอยู่ว่าตนจะได้อะไรจากการให้ทานบ้าง จึงไม่ได้มุ่งสะสมทานด้วยความคิดว่า ตายไปเราจะได้รับผลจากการให้ทานเหล่านี้ แต่ให้ก็เพียงเพราะรู้สึกดีที่ได้ให้ เช่นนี้เมื่อตายไป จึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ พอหมดบุญก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ความหมายของพระพุทธเจ้าคือ ทำบุญทำทานระดับสูงขึ้นมา นับเอาที่น้ำใจให้เปล่า ไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งก็เกิดปรากฏการณ์ทางจิตทันที เป็นความสว่าง ว่างเบาสะอาด ปราศจากยางเหนียวแห่งความตระหนี่ นานไปหลังจากสะสมนิสัยให้เปล่าจนเป็นปกติแล้ว ก็จะรู้สึกถึงความไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังในการทำทาน ไม่คิดเอาหน้าเอาตา หรือกระทั่งสวรรค์ชั้นไหนเป็นรางวัล ขอให้เข้าใจว่าในทางธรรมชาติ จิตจะเบ่งบานเป็นกุศลเต็มดวงก็ต่อเมื่อสงเคราะห์ผู้อื่นโดยปราศจากความโลภเจืออยู่ ฉะนั้น ชั้นภูมิที่คู่ควรกับกุศลจิตอันปราศจากโลภะ จึงเหนือระดับขึ้นมายิ่งกว่าสวรรค์ชั้นหยาบๆอย่างจาตุมหาราชอันเกิดจากจิตที่ทำบุญด้วยโลภะ ประการที่สาม คนบางคนให้ทานโดยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยทำกันมาเราก็ควรสืบประเพณีมิให้ขาดสาย เช่นนี้เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา พอหมดบุญก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ความหมายของพระพุทธเจ้าคือ ทำบุญทำทานในแบบที่เจืออยู่ด้วยความกตัญญูสืบประเพณีของสกุล ถือเป็นการยกระดับจิตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง กล่าวคือให้ทานยังไม่มีความโลภด้วยแสดงความกตัญญูด้วย นานไปก็ย่อมเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า เราเป็นผู้ต่อบุญต่อกุศลต่อความสว่างต่อความหอมหวนให้แก่วงตระกูล จึงคู่ควรกับสวรรค์ที่เหนือชั้นขึ้นมาอีก ประการที่สี่ คนบางคนให้ทานด้วยความคิดว่าเราหุงหากินแต่สมณพราหมณ์คือนักบวชทั้งหลายนั้นท่านไม่หุงหากินกัน ถ้าเราไม่ให้แล้วพวกท่านจะได้จากไหน เช่นนี้เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดุสิต พอหมดบุญก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ความหมายของพระพุทธเจ้าคือทำบุญทำทานในแบบที่มีเจตนาอนุเคราะห์สนับสนุนการเป็นบรรพชิต เพื่อให้พวกท่านอบรมขัดเกลาจิตจนหลุดพ้นจากกิเลสนับเป็นการให้ทานยังไม่มีความโลภกับทั้งคิดส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองให้ศาสนาด้วย นานไปก็ย่อมเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า เราเป็นผู้ช่วยให้พระศาสนาดำรงอยู่ได้จึงคู่ควรกับสวรรค์ที่เหนือชั้นขึ้นมาอีก เทียบแล้วถ้าหากคุณมีน้ำใจยิ่งใหญ่อยากเห็นคนทั้งเมืองหรือทั้งแผ่นดินได้ดีมีสุขได้ชีวิตที่มีคุณภาพก็จัดเป็นวิธีคิดให้ทำนองเดียวกัน ฉะนั้น จึงกล่าวว่าสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่ที่คู่ควรแก่เหล่าโพธิสัตว์ซึ่งบำเพ็ญบุญมาในทางช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยจิตอนุเคราะห์อย่างแท้จริง ประการที่ห้า คนบางคนให้ทานด้วยความคิดว่า เราจะแจกทานให้เหมือนเหล่าฤาษีบูชาเทวดาด้วยเครื่องบวงสรวง มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น เช่นนี้เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นนิมมานรดี พอหมดบุญก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ความหมายของพระพุทธเจ้าคือทำบุญทำทานด้วยใจเคารพสมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ควรแก่การกราบไหว้บูชาประดุจเทพที่อยู่เหนือมนุษย์ นับเป็นการให้ทานอย่างไม่มีความโลภด้วย ยกระดับจิตตนด้วยความนอบน้อมยิ่งต่อเบื้องสูงด้วย จึงคู่ควรกับสวรรค์ที่เหนือชั้นขึ้นมาอีก ประการที่หก คนบางคนให้ทานด้วยความคิดว่า เมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตจะเลื่อมใสเกิดความปลื้มใจและโสมนัส เช่นนี้เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมิตสวัตตี พอหมดบุญก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ความหมายของพระพุทธเจ้าคือทำบุญทำทานด้วยความร่าเริงเห็นเป็นงานอดิเรกอันบันเทิง จะทำขึ้นมาเมื่อใดเป็นต้องนึกครึ้มใจ เห็นงานบุญเป็นงานสนุกสดใสทางจิต กระทั่งเคยชินกับการให้ทานเพื่อจะได้เสพปีติ จิตไม่ประกอบด้วยความโลภ กับทั้งประกอบด้วยโสมนัสเต็มดวงใกล้เคียงกับสมาธิขั้นสูง จึงคู่ควรกับสวรรค์ที่เหนือชั้นขึ้นมาอีก ประการที่เจ็ด คนบางคนให้ทานด้วยความเป็นเครื่องตกแต่งจิต เช่นนี้เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นพรหม เมื่อใดสิ้นกำลังส่งของบุญก็ไม่ต้องเป็นผู้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ความหมายของพระพุทธเจ้าคือ ผู้ทำทานยกชั้นการทำทานขึ้นเป็นการฝึกสมาธิและเจริญสติไปในตัว กล่าวคือทำทานอย่างมีสติ รู้ว่าจิตกำลังถูกปรุงแต่งด้วยความคิดอยากให้ทานแบบไหน เป็นผลให้เกิดความชุ่มชื่นมากหรือน้อยเพียงใด ชุ่มชื่นแล้วกลับเป็นเฉยเฉยลงเมื่อไหร่ หรืออย่างน้อยที่สุดทำทานจนชื่นบานแล้วก็รักษาความชื่นบานนั้นจนจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ กระทั่งเกิดสติแจ่มแจ้ง เห็นว่าจิตและวิธีปรุงแต่งจิตประการต่างๆเป็นเพียงอนัตตาไม่เที่ยงไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขา การเจริญสติระหว่างให้ทานตลอดชีวิต ก่อนตายบุญใหญ่นี้จะเอื้อให้มีสิทธิบรรลุธรรมได้สูงถึงระดับอนาคามี ซึ่งแปลว่าผู้ไม่มาเกิดในภพที่เกี่ยวข้องกับภาวะทางกามอีก อันที่จริงในทานสูตรนั้น โดยหลักแล้วเป็นไปเพื่อแสดงว่าผลที่ได้จากการเจตนาถวายทานแด่สงฆ์แบบใด คู่ควรแก่สวรรค์ชั้นไหน ยังมีสูตรอื่นที่แสดงว่าความคับแคบหรือกว้างขวางของจิตก็มีส่วนก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างกันมากด้วย เรามาดูตัวอย่างของจริงที่เกิดกับพี่น้องสองสาวซึ่งครั้งเป็นมนุษย์ก็ทำบุญเหมือนกัน แต่ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นต่างกันเพียงด้วยการพลิกมุมมองผิดกันแค่นิดเดียว เรื่องนี้มีมาในทัตทัลวิมาน เริ่มจากการที่เทพธิดาชั้นดาวดึงส์องค์หนึ่ง นามว่าภัททาเพิ่งมาเกิดใหม่ในสวรรค์ นางได้มาสำราญอารมณ์อยู่ในเขตรัศมีวิมานแห่งตนหลังผ่านประตูความตายจากโลกมนุษย์มาได้ไม่นาน ขณะกำลังเพลิดเพลินทำความรู้จักกับเหล่าบริวารหน้าตาสะสวยตลอดจนทิพยสมบัติอันบันดาลขึ้นจากกองบุญ ทันใดโดยไม่คาดฝัน ก็ปรากฏร่างอันเป็นทิพย์ของนางเทพธิดาอีกองค์ผู้มีราศีพิลาศ ทำความตื่นตะลึงในยามแรกเห็นได้แม้ต่อสายตาของเหล่าทวยเทพด้วยกัน หลังจากสางตะลึงนางภัททาเทพธิดาก็ไถ่ถามนางเทพธิดาผู้เรืองรองยิ่งว่า ท่านรุ่งเรืองด้วยรัศมีทั้งเป็นผู้มีราศีแห่งเกียรติยศอันยิ่งกลบรัศมีเทพเจ้าชาวดาวดึงส์ทั้งหลายลงจนสิ้น เป็นความไพโรจน์ที่ดิฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจนถึงบัดนี้ นี่ท่านมาจากเทวโลกชั้นไหนกัน ข้าแต่พี่ภัททา นี่พี่จำข้าไม่ได้หรอกหรือ โอ้ท่านผู้สูงส่งประดุจฝั่งฟ้าของภาคพื้นดาวดึงส์ไฉนท่านจึงถ่อมองค์ลงมาเรียกชื่อเดิมเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ของดิฉันเล่า ข้าแต่พี่ภัททาข้าคือสุภัททาน้องสาวของพี่ผู้เป็นภริยาร่วมสามีเดียวกันอย่างไรเล่า พระพุทธาทรงโปรดแม่สุภัททาน้องฉัน นี่เป็นไปอย่างไรกัน อย่าสงสัยเลยเจ้าค่ะพี่ภัททาน้องเนี่ยเมื่อตายจากโลกมนุษย์มาแล้วก็ได้มาบังเกิดเป็นเทพธิดาประจำสวรรค์ชั้นนิมมานรดีเหนือจากดาวดึงส์นี้ขึ้นไป แม้ยังคงระย่อในบารมีอันยิ่งใหญ่แต่ใจของนางภัททาเทพธิดาก็ปีติล้นและรู้สึกคุ้นเคยเป็นกันเองกับอดีตน้องสาวแท้ๆทันที ดูก่อนแม่สุภัทธา เธอยิ่งใหญ่เป็นจอมนางแห่งปวงเทพไปแล้วพี่ดีใจเหลือเกิน ขอเธอช่วยบอกพี่หน่อยเถอะว่าการอุบัติของเธอในหมู่เหล่าเทพเจ้าเหล่านิมมานรดีเป็นไปด้วยเพราะมีบุญอันใดบันดาลหรือ บุญที่ทำให้มาเกิดในชั้นนิมมานรดีก็คือบุญที่พี่ภัทธาทราบอยู่แล้วนั่นคือมีใจเลื่อมใสถวายบิณฑบาตด้วยมือแห่งข้าเองด้วยสงฆ์ผู้เป็นผู้ควรแก่การกราบไหว้8รูป เพียงด้วยบุญนั้นข้าก็ได้มีวรรณะงามและมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศเช่นนี้แล้ว นางภัททาเทพธิดามีสีหน้ากังขาและรีบซักทันที พี่ก็ได้เลี้ยงดูพระภิกษุทั้งหลายผู้สำรวมดีเป็นผู้ปฏิบัติพรหมจรรย์ให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวและน้ำด้วยมือของตนเองแถมจะมากกว่าเธอเสียด้วยซ้ำ แต่ทำไมพี่จึงได้บังเกิดในเทพเจ้าต่ำชั้นกว่าเธอล่ะ พูดก็พูดเถอะ เธอเองถวายทานเพียงเล็กน้อยไม่อาจเทียบกับพี่ที่ถวายบ่อยกว่า แต่เธอกลับได้ผลพิเศษไพบูลย์ยิ่งกว่าพี่ขนาดเนี้ย อะไรกันแน่ล่ะที่เป็นเหตุปัจจัยของความแตกต่างระหว่างเรา นางสุภัทธาเทพธิดายังคงสบนินเนตรกับเทพธิดาอดีตผู้เป็นพี่สาวแน่วนิ่ง พลางใช้ทิพยานอันแจ่มกระจ่างอ่านบุญเก่าของตนเปรียบเทียบกับบุญของพี่สาวแล้วไขข้อข้องใจว่า เมื่อชาติก่อน ข้าได้เห็นพระภิกษุผู้อบรมทางจิตบรรลุธรรมสิ้นทุกข์สิ้นโศกเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงได้นิมนต์ท่านเหล่านั้นเป็นจำนวนรวม8รูปมีพระเรวตะเถระเป็นประธาน ท่านพระเรวตะเถระเห็นข้ามุ่งถวายทานแด่ท่านเป็นหลักจิตใจคับแคบท่านจึงอนุเคราะห์ข้าด้วยความเอ็นดูด้วยการชี้ทางว่า แม่นางเอ๋ย อย่ามัวแต่จดจ้องด้วยความยินดีว่ามีโอกาสถวายทานแด่พระอรหันต์เพียงองค์เดียวเลย จงพิจารณาเสียใหม่เถอะว่าสังฆทานที่เราทำเนี่ย เราให้แด่สงฆ์ไม่เลือกหน้า เป็นการสืบศาสนาโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงแต่รูปใดรูปหนึ่งที่เคารพ ขอแม่นางอย่าคิดว่าจะได้บุญมากจากการถวายรูปใดรูปหนึ่งเลย แท้ที่จริงการถวายสงฆ์ต่างหากจะทำให้ใจเปิดกว้างไม่เล็งคับแคบอยู่ เมื่อข้าฟังเช่นนั้นก็เกิดปีติด้วยความเข้าใจอันถูกต้องเป็นประโยชน์ท่องแท้ จึงตั้งจิตใหม่ว่าทานที่ข้าถวายนี้เป็นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์แด่สงฆ์โดยรวม เพื่อให้พวกท่านได้มีกำลังกายกำลังสติในการสืบทอดพระศาสนากันต่อไป เจ้ามิได้เพิ่มเติมสิ่งใดในทานนั้นหรอกหรือ ท่านพี่เจ้าขา ข้ามิได้เพิ่มเติมสิ่งใดลงไปเลย เพียงเปลี่ยนมุมมองปรับเจตนาให้ประณีตเปิดใจให้กว้างขวางขึ้นเท่านั้น จากเดิมทานที่ถวายให้แด่บุคคลที่ข้าเคารพจึงเปลี่ยนเป็นสังฆทานขึ้นมาทันที ก็อันว่าสังฆทานเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าไม่อาจประมาณว่ามีอยู่เท่าไหร่จะให้ผลสิ้นสุดเมื่อใด อย่างนี้เองพี่ได้ถวายทานแด่ภิกษุด้วยความเจาะจงว่าเราชอบใจเลื่อมใสในท่านนั้นท่านนี้ ไม่นึกเลยว่าจะทำให้จิตใจคับแคบ นั่นแหละเจ้าค่ะท่านพี่ ทานที่ท่านพี่ได้ถวายแด่ภิกษุเป็นไปด้วยความเลื่อมใสรายบุคคลจึงมีผลไม่มากเท่าบุญแห่งข้านี้ พี่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เอง ว่าการตั้งจิตถวายสังฆทานคือการไม่เจาะจงยึดติดว่าจะต้องถวายพระรูปนั้นรูปนี้มีผลมาก ถ้าพี่ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะเห็นใจผู้ขอให้มากปราศจากความตระหนี่ถวายสังฆทานและไม่ประมาทเป็นนิจ แม้ทราบว่าเจตนาหนึ่งหนึ่งหรือกรรมหนึ่งหนึ่งจะให้ผลหยาบหรือประณีตสว่างมากหรือสว่างน้อยกว่ากัน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเลือกเจตนาดีที่สุด เพราะคนเราแกล้งปั้นจิตเอาไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้านางสุภัทธาไม่ได้นับถือพระนับถือเจ้าไม่ได้พร้อมจะเชื่อฟังคำแนะนำจากพระเรวตะ หรือไม่เคยผ่านประสบการณ์แจกไม่เลือกหน้าไว้ก่อนเป็นทุน ก็คงไม่อยากเปลี่ยนวิธีคิด หรือต่อให้อยากเปลี่ยนวิธีคิดก็คงไม่อาจตั้งจิตได้ถูก หรือแม้ตั้งจิตได้ถูกก็คงขาดกำลังใจที่จะปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจนชั่วชีวิต เรื่องของสองเทพธิดาพี่น้องนี้ยังมีความรู้ปลีกย่อยที่แสดงแทรกไว้อีกมากมาย เช่นดังที่ทราบแล้วจากทานสูตรว่าบุญอันเป็นเหตุให้ไปสู่ความเป็นสหายแห่งทวยเทพชั้นนิมมานรดีนั้น คือการยึดเอาเหล่าบุคคลผู้ควรแก่การบูชาประดุจเทพเป็นที่ตั้งของการถวายทานทั้งชีวิต และนี่เราก็ได้เห็นจากตัวอย่างของจริง คือเมื่อครั้งมีชีวิตเป็นนางสุภัทธา ก็ได้รับคำสอนมาจากท่านเรวตะเถระว่า ถ้าตั้งจิตถวายทานแบบไม่เลือกหน้า จะให้ผลมหาศาลตามลักษณะแผ่ไปไม่มีประมาณของจิต เมื่อจิตและเจตนาของนางสุภัททาในครั้งเป็นมนุษย์เปิดกว้าง ความยึดติดบุคคลหายไป ความรู้สึกเกี่ยวกับการทำทานก็แตกต่าง นางเห็นสงฆ์ด้วยความเป็นกลุ่มบุคคลศักดิ์สิทธิ์ผู้ช่วยกันสืบสานศาสนา สมควรแก่การถวายทานให้ทั้งหมดทั้งมวล มิได้เห็นเพียงมนุษย์คนใดคนหนึ่งเป็นที่ตั้งตายตัวของการถวายทาน จิตจึงน้อมถวายทานด้วยความรู้สึกสูงส่งและกว้างขวางกว่ากันมาก ราวกับบวงสรวงบูชาทวยเทพก็ไม่ปาน ความเป็นอยู่ของชั้นดาวดึงส์กับชั้นนิมมานรดีจะแตกต่างกันเท่าไหร่ให้ยกไว้ก่อน มาดูความรู้สึกตั้งแต่เจอหน้ากันเลยดีกว่า สังเกตจากบทสนทนาระหว่างเทพทั้งสองชั้นนี้แล้ว เราจะรู้สึกถึงความต่างระดับได้ตั้งแต่เมื่อปรากฏตัวให้เห็นกันเลยทีเดียว เปรียบไปคงเหมือนคุณเห็นคนตัวสูงใหญ่กว่า หน้าครั่นคราม แถมลักษณะดีน่านับถือมาก มาคนเดียวให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่ ราวกับมาเป็นกองทัพ ข่มให้คุณรู้สึกตัวจ้อยลงกว่าเดิม ถ้าเช่นนั้น คุณคงแทบอยากฝากตัวเป็นลูกน้องตั้งแต่แรกเห็น เรื่องอานุภาพของเทพตลอดจนความยิ่งหย่อนเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์แบบเทพ เป็นเรื่องแทงใจยิ่งกว่าความน้อยหน้าในโลกมนุษย์มาก ว่ากันว่าเทพพยดาจำนวนหนึ่ง ถึงกับกลั้นอัสสาสะปัสสาสะ ขอจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ด้วยความปรารถนาจะบำเพ็ญบุญบารมีให้ตนมีความเรืองรองกว่าเดิม จะได้ไม่ต้องอยู่อย่างเทวดาผู้น้อยให้น้อยหน้าใครอีก ก็ขนาดเป็นมนุษย์ที่เงินทองน้อย ใช้แบบชักหน้าไม่ค่อยถึงหลัง ยังยอมตัดใจจากลูกเมียจากถิ่นที่อยู่บ้านเรือน ไปทำงานต่างแดนแสนลำบาก เพียงเพื่อจะได้หาเงินหาทองให้มากขึ้น แล้วเหล่าเทวดาที่รู้สึกน้อยหน้าอยู่ จะไม่มีแก่ใจไปหามาเพิ่มกันบ้างหรือ อีกจุดหนึ่งที่น่ากล่าวถึง คือแม้เคยเป็นญาติกันในโลกมนุษย์ แต่พอตายไปเป็นเทวดานางฟ้าก็อาจจำกันไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากฝ่ายหนึ่งไปอยู่ในชั้นภูมิที่เหนือกว่ามากๆ หน้าตาไม่เหมือนเดิมเสียแล้ว เพราะถูกตกแต่งด้วยบุญใหม่ให้ต่างจากบุญเก่าไปเป็นคนละเรื่อง ตรงนี้น่าจะเป็นคำตอบสำหรับข้อสงสัยของหลายๆคนได้ว่า เป็นเทวดานางฟ้าจะหน้าตาเหมือนเมื่อครั้งเป็นมนุษย์หรือเปล่า ดูจากนางสุภัทธาเทพธิดา ขนาดบอกพี่สาวว่าตนเคยเป็นน้อง พี่สาวยังทำท่าเหมือนจะไม่เชื่อเอาด้วยซ้ำ การมีรูปร่างหน้าตาผิดแผกแตกต่างไปมากๆในระดับข้ามภพข้ามภูมิแล้ว ถือว่ามีนัยยะสำคัญ เพราะรูปร่างหน้าตาคือนิมิตหมายของกรรมโดยรวม ดังเช่นที่นางสุภัทธาได้ขึ้นสวรรค์ชั้นสูง ก็เพราะเด่นในเรื่องการทำสังฆทานอย่างถูกวิธี ซึ่งพอเห็นรูปร่างหน้าตาอันเป็นทิพย์ของนางแล้ว คนอื่นรู้สึกสว่างมาก น่าเลื่อมใสมาก แม้แต่ญาติสนิทซึ่งเป็นถึงหญิงร่วมสามีกันยังจำไม่ได้ ก็น่าจะบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่า บุญล่าสุดยกระดับนางให้สูงห่างจากบุญเดิมไปมากทีเดียว ถึงตรงนี้หลายคนมักสงสัยว่าทานเป็นสิ่งที่ต้องทำกับพระถวายปัจจัยสี่ให้พระเท่านั้นหรือ อันนี้ขอให้ดูที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในชัปปสูตรอย่างชัดเจนคือ เรากล่าวว่าแม้ผู้ใดสาดน้ำล้างภาชนะหรือน้ำล้างขันไปที่บ่อน้ำครำหรือในบ่อโสโครกข้างประตูบ้านซึ่งมีสัตว์อาศัยอยู่ ด้วยความตั้งใจว่า สัตว์ที่อาศัยแหล่งน้ำนั้นจะดำรงชีพอยู่ได้ด้วยเศษอาหารในภาชนะ เพียงเท่านี้ก็เป็นเหตุเป็นที่มาแห่งบุญแล้ว ข้อแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ คือคนและสัตว์ทั่วไปไม่ได้สร้างความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ขึ้นในใจคุณ การให้อาหารหนึ่งอิ่มแก่คนและสัตว์ จึงไม่อาจเทียบเท่าการถวายภัตตาหารหนึ่งมื้อแด่ภิกษุสงฆ์หรือนักบวชที่ดูน่าเลื่อมใส เช่นนี้เอง ถ้าสะสมบุญด้วยการถวายทานแด่สมณะ จึงให้ความรู้สึกเป็นบันไดสวรรค์มากกว่า แล้วว่ากันโดยธรรมชาติของผู้รับ ก็เป็นเครื่องขยายผลบุญต่างกันจริงๆ เหมือนคุณลั่นระฆังใหญ่ด้วยแรงเท่ากันกับลั่นระฆังเล็ก อย่างไรก็ต้องได้ยินเสียงของระฆังใหญ่ดังกว่าอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม การเอาแต่จ้องจะถวายทานแด่สมณะ ไม่คิดให้ทานกับมนุษย์และสัตว์อื่นเลย นานไปก็อาจกลายเป็นความโลภอยากเอาผลลัพธ์ เล็งแต่ว่าจะทำบุญกับนาบุญใหญ่ๆ ใจคอก็จะคับแคบ ไม่รู้จักให้ในความหมายของการให้จริงๆเลย วิธีแกะเอาความโลภและความตระหนี่ออกจากจิตได้ดีที่สุด ก็คือการให้ทานอย่างครบวงจร ให้เพราะอยากให้ ให้จนรู้สึกดีกับการให้เปล่า ให้จนเข้าใจจริงว่าจิตที่คิดให้นั่นเอง คือสวรรค์บนดินที่เข้าถึงได้ก่อนตาย